หนึ่งสองสาม
วีต้าซอยวีต้าซอยวีต้าซอย
หนึ่งสองสาม
วิตาซอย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 วิตา
ไป
วีต้าซอย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพล่ากุ้งนะครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับพล่ากุ้งในรายการ ตะลุยกินเจที่เยาวราช by Vitasoy ครับผม Vitasoy คือนมถั่วเหลืองจากออสเตรเลียที่มีสรรพคุณยอดเยี่ยมมากๆเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในรายการนะครับแต่ตอนนี้คือเรียกได้ว่าเป็นช่วงกินเจคุณผู้ชมครับที่เยาวราชแห่งนี้ของที่เกี่ยวกับเจอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์ต่างๆมีเยอะแยะมากมายแล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมตะลุยไปพร้อมๆกันกินไปพร้อมๆกันความอร่อยอร่อยของอาหารเจที่เยาวราชขึ้นชื่อกันอยู่แล้วแล้วตอนนี้หลังล็อกดาวน์แล้วด้วย มานั่งกินที่ร้านได้โอ้ยมานั่งกินที่ร้านได้สบายๆเดี๋ยวตามพลากุ้งไปแล้ววันนี้ผมมีเกมมาแจกของด้วยวีต้าซอยใครเล่นเกมชนะ เอาวีต้าซอยกลับบ้านไปกินเลย พร้อมกันหรือยัง ถ้าคุณพร้อมแล้วแต่เรายังไม่พร้อมเฮ้เราพร้อมแล้วก็ได้เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ เห็นคนมาเดินเห็นร้านค้ามาขายนะพ่อค้าแม่ค้าก็กลับมายิ้มแย้มแจ่มใสอีกครั้งครับเป็นบรรยากาศที่เราก็มีความสุข ชื่อร้านเขียนเลย สเต๊ะเจ น้องมาวิน
สเต๊ะเจค่ะทำจากโปรตีนเกษตรค่ะ
เฮ้ยมันคือหมูสเต๊ะนี่นะ
ก็หมักเหมือน สเต๊ะทุกอย่างเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องเขาเจหมดแล้วพี่
ซึ่งรสชาติบอกว่าทุกอย่างเหมือนของจริงเลยคล้ายๆเลย
ใช่ค่ะเหมือนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เป็นไงสเต๊ะเจ เห็นนะฮะ มองเหมือนเผินนะบอกเลยว่าแทบไม่รู้เลยว่านี่คือหมูสเต๊ะจริงหรือว่าเป็นเจนะฮะแต่รสชาติเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้คุณผู้ชม จิ้ม เอาเรื่อง เอาเรื่องเอางี้คุณผู้ชมไหนๆมาแล้วเดี๋ยวขอหาผู้โชคดีเล่นเกมกับผมหน่อยดีกว่าผมมีของมาแจกเล่นกับผมไหม
เล่นค่ะ
โอเคได้เลยผมจะจับเวลา ยี่สิบ วินาที พี่นีต้องพูดคำว่าวีต้าซอยแต่ต้องพูดให้ยาวๆไม่ไม่ไม่ต้องพูดคำเดียววีนี่นี่นี่
พูดไปเรื่อยๆใช่ไหม ไปเลย
วีต้าซอยถ้าทำได้ผมให้เลยสองกล่อง
อนุให้โหลหนึ่ง
อะไรนะ โหลหนึ่งไปซื้อเอาเอง พร้อมนะครับพี่นี
พร้อมนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว ระวังวีต้าซอยนะ ไป
วีต้าซอย วีต้าซอย
เดี๋ยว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 ไม่เป็นไรทำไม่ส เร็จผมก็มอบให้หนึ่งกล่องเอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
วีต้าซอยขอบคุณครับพี่นีขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่นะฮะ หลังจากไปเหนื่อยกันมาที่เยาวราชนะครับผมตอนนี้เรามาหาที่พักผ่อนกันหน่อยดีกว่ามาเจอร้านนี้ครับน่าสนใจครับเพราะว่าชื่อร้านของเขาชื่อว่า จริงจังคาเฟ่โอ้เจ้าของร้านนั่งอยู่ด้วยสวัสดีครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อนี่ไม่ใช่โทษทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อันนี้ใครวะ
อ่าเป็นพนักงานร้านค่ะไม่
ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อเล่นชื่อโอค่ะ
คนเข้ามานี่ผ่อนคลายได้ไหมต้องจริงจังอย่างเดียวไหม
อ๋อไม่ไม่จำเป็นต้องจริงจังตามชื่อก็ได้ค่ะเข้ามาเมล็ดกาแฟของเราก็เป็นอาราบิก้าค่ะเราก็จะใส่พวกนมถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ กาแฟใส่นมถั่วเหลืองคุณผู้ชม นะฮะต้องบอกว่าทีเด็ดมากๆเลยครับนี่ครับนมถั่วเหลืองตั้งอยู่ตรงนี้เลยเป็นเจด้วยนะฮะนี่จากวีต้าซอยนะครับ มาแล้วคุณผู้ชม นะฮะ ชื่ออะไรฮะอันนี้
เป็นเอสเปรสโซ่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ฮะชื่อคนเสิร์ฟอะครับ
อ๋อชื่อใหม่ค่ะ
ขอบคุณใหม่นะครับผมเอ็กเพรสโซ่นะ นี่เอ็กเพรสโซ่เลยเหรอโอ้โหอันนี้เป็นเอ็กเพรสโซ่นะฮะคุณผู้ชมที่ใส่ นมถั่วเหลืองนะคุณผู้ชม นมถั่วเหลืองของวีต้าซอยนะครับไม่มีอะไรที่จะเหมาะสมไปกว่านี้อีกแล้วสำหรับวีต้าซอยลองดูดไปลองดื่มกันเลยดีกว่าแหมใช้คำว่าดูดเลยทีเดียว คุณผู้ชม ไม่อวยนะเอาแบบตรงๆนะ คือเป็นกาแฟที่ อร่อยมากนะฮะร้านนี้จริงจังนะฮะ ผมบอกเลยว่าคือรสชาติก็ ใช้คำว่าหวานกำลังดีและที่สำคัญผมไม่เคยกินนี่เป็นครั้งแรกของผมที่กินกาแฟที่ใส่นมจากนมถั่วเหลืองนะฮะคนที่ทานเจแล้วอยากทานกาแฟ ตัวนี้เลยนมก็ไม่ใช่มาจากสัตว์นี่มาจากพืช สบายใจหายห่วงนะฮะได้บุญกันด้วย สุดยอด เสร็จร้านนั้นไปหนึ่งร้านนะครับเรามาอีกหนึ่งร้านที่ร้านนี้ต้องบอกว่า เขาซ่อนตัวอยู่นะฮะชั้นสามนะฮะ ร้านนี้คือร้านวูดบรูคนะครับผมอยู่ริมแม่น้ำ นะฮะกว้างขวางสวยงามเรียกได้ว่าแบบเป็นแหล่งเก็บตัวชั้นดีแหล่งคุยงานชั้นยอดเพราะเงียบจริงๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ ร้านเพิ่งกลับมาเปิดค่ะ
อ๋อปิดไปนานไหม
ปิดไปประมาณสองเดือนได้ค่ะ ช่วงล็อกดาวน์รอบที่แล้วค่ะ
เหงาเลยเนาะ
เหงาอยู่
เหงาอยู่นี่เอ๊ะลักษณะไม่ใช่เรื่องร้านแล้วถ้าเหงาอยู่แบบนี้ <laughs> มาแล้ว อะไรเนี่ยมุก
อันนี้เป็น black ยูสุค่ะ ด้านล่างจะเป็นตัวยูสุแล้วก็ข้างบนจะเป็นอเมริกาโน่ค่ะ ลองทานดูมันจะเอาเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงสดชื่นอยู่ค่ะ ขึ้นมาร้อนๆเหนื่อยๆตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
นี่ และตอนนี้นะครับผมมานั่งอยู่ด้านนอกนะครับของวูดบรูคด้านหลังนะฮะของคาเฟ่ของเขานะครับเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะตะกี้กินกาแฟไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราเปลี่ยนมากินวีต้าซอยกันบ้างดีกว่านะครับผมแต่รสชาติที่ผมจะกินครับนี่ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เลยครับอัลมอนด์ครับ almond milk ครับนี่คือนมอัลมอนด์นะฮะไม่มีการดัดแปลงพันธุกรรมนะคุณผู้ชมนะอันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีแคลเซียมสูงนี่เป็นไงเสียงสูงด้วยเพิ่มความสูงเข้าไปอีกนะครับผมเป็นแหล่งโปรตีนธรรมชาติและไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะฮะไม่แต่งสีนะครับนี่คือเพียวๆสีของเขาเลยนะฮะปราศจากคุณผู้ชมฟังดีๆกลูเตนแลคโตสนะฮะนมและคอเลสเตอรอลรวมถึงไขมันน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม อืม รสชาติของเขาเหมาะจะไปผมว่านะเหมาะไปใส่ชากาแฟเหมาะไปใส่ในอาหารที่ต้องการความเป็น นมได้หมดเลยบอกเลยว่า มีความแตกต่างแต่เป็นความแตกต่างที่อร่อยคนแพ้นมถั่วเหลืองมีไหมแต่คนแพ้นมวัวมีแต่ว่าอันนี้เป็นของที่มาจากพืชฉะนั้นของที่มาจากพืชเนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่ามาจากสัตว์เนอะ แต่ว่าอันเนี้ยเจ้มจนน่าจะเป็นทางเลือกใหม่ของคนที่อยากจะดื่มนมครับ
วิตาซอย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 
ตาซอยวีต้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 าซอยเกินเกินหรือยัง
รอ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 อย่างผม